มันไม่มีทุกข์อะไรนะที่จีรังยั่งยืน ไม่มีทุกข์อะไรนะที่จีรังยั่งยืน แล้วมันก็จะผ่านไป คำนี้สำคัญมากเลยนะ แล้วมันจะผ่านไป มันไม่มีทุกข์ไม่มีความเศร้าโศกความเสียใจใดที่จะจีรังยั่งยืน แม้ตอนนี้เรายังนึกไม่ออกว่าเราจะหัวเราะได้อย่างไร เราจะยิ้มแย้มเราจะกระโดดโลดเต้นได้อย่างไรเหมือนกับที่เราเคยทำก่อนหน้าสูญเสีย แต่ว่าอาตมาเชื่อว่า ในที่สุดความเศร้าก็จะเลือนหายไป แล้วเราก็จะกลับมายิ้มแย้มแจ่มใสได้อีกครั้งหนึ่ง เราจะไม่ถึงกับลิงโลดดีใจเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่าประสบการณ์ที่มากขึ้น แต่ว่าเราสามารถที่จะหัวเราะได้ยิ้มได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อย่างยาวนานด้วย ให้เรามั่นใจแบบนี้ เหมือนกับกลางคืนเนี่ยมันไม่มีทางที่จะมืดมิดไปตลอดนะ สุดท้ายมันก็ต้องสว่างไม่ช้าก็เร็ว ชีวิตเราบางครั้งมันก็เหมือนกับตกอยู่ในกลางค่ำกลางคืนที่มันหนาวเหน็บและดูอ้างว้าง แต่สุดท้ายเนี่ยแสงเงินแสงทองย่อมปรากฏ และที่สุดเราก็สามารถที่จะเดินหน้าและเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยใจที่สดใสได้อีก แต่คราวนี้ระหว่างที่ความโศกเศร้ายังไม่จางคลายไป ยังท่วมท้นจิตใจเนี่ย อาตมาคิดว่า สิ่งหนึ่งที่เราควรทำนะคือยอมรับ ยอมรับความเศร้าโศกเสียใจ อย่าปฏิเสธผลักไสมัน อะไรที่ผลักไสจะคงอยู่ อะไรที่ตระหนักรู้จะหายไป ความเศร้าโศกเป็นธรรมดาของมนุษย์เมื่อสูญเสีย แม้เราจะผ่านการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติธรรมมามาก แม้เราจะได้ยินว่าพระเจ้าสอนว่าเนี่ยความเศร้าโศกเสียใจหรือน้ำตาเนี่ยที่มีต่อผู้ล่วงลับไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่ถ้าที่เรายังไม่เข้าถึงธรรมอย่างลึกซึ้งเนี่ยเราก็ย่อมมีความเศร้าโศก อย่าปฏิเสธความเศร้าโศกถ้ามันเกิดขึ้น ถ้าเกิดเราเศร้าโศกก็ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น อนุญาตให้ตัวเองเศร้าโศกได้ ยอมรับในความเป็นปุถุชนของตัวแม้เราจะคิดว่าฉันปฏิบัติธรรมมาก้าวหน้ามามากแล้วนะฉันจะเศร้าโศกได้อย่างไร อย่ารู้สึกผิดนะถ้าเราจะเสียใจแล้วก็หลั่งน้ำตาให้กับคนที่จากไป ยอมรับตัวเราอย่างที่เราเป็นยอมรับความเศร้าโศกที่เกิดขึ้น นี่คือวิธีรับมือกับความเศร้าโศกที่ดีที่สุดอย่างหนึ่ง แล้วไม่ใช่เฉพาะความเศร้าโศกเดียวนะความรู้สึกโกรธแค้นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นมะเร็งกระเพาะปัสสาวะอายุก็แค่สามสิบ ทีแรกเธอก็ผิดหวังเธอก็เหวี่ยงเธอก็วีนใส่คนรอบข้างเพราะเธอยอมรับโรคมะเร็งไม่ได้ แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยเมื่อเธอได้หันเจริญสติกลับมาดูใจก็เพราะว่า ความทุกข์ก้อนใหญ่ของเธอเกิดจากการที่ไม่ยอมรับไม่ยอมรับโรคมะเร็ง แต่พอเธอทำใจได้ยอมรับมันได้นะใจเธอสงบลงมากเลยแม้ว่าโรคมันจะลุกลามไปเยอะ เธอพูดว่าความจริงบางครั้งก็โหดร้าย แต่การไม่ยอมรับความจริงต่างหากที่โหดร้ายกว่า เพราะมันเหมือนคุกที่ขังใจเราไว้ นี่มันสัจธรรมมากเลยนะไม่ว่าจะป่วยด้วยโรคมะเร็งหรือเพราะสูญเสียคนรักเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันจะช่วยเราได้ รักษาใจเราได้คือยอมรับ ความจริงบางครั้งก็โหดร้าย แต่การไม่ยอมรับความจริงต่างหากที่โหดร้ายกว่าเพราะมันเหมือนคุกที่ขังใจเราไว้ มันทำให้ใจเรานี่ไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ แต่พอเรายอมรับได้มันก็เหมือนกับปลดล็อกขั้นหนึ่ง ยอมรับความสูญเสีย ยอมรับความเศร้าโศกที่เกิดขึ้น และมันช่วยทำให้เราผ่านเหตุการณ์นั้นไปได้ สิ่งสำคัญก็คือว่าอย่าไปผลักไสมัน แล้วก็อย่าถึงกับปล่อยใจจมในความเศร้า การยอมรับความเศร้าไม่ได้หมายถึงการปล่อยใจจมเข้าไปในสิ่งนั้น เมื่อเรายอมรับแล้วเนี่ย เราก็พยายามที่จะใช้ชีวิตตามปกติเท่าที่เราจะทำได้ เพราะถ้าเรานั่งเจ้าจุก เราก็จะจมอยู่ในความเศร้าหนักขึ้น จนกระทั่งเรารู้สึกคอเหี่ยว หมดอะไรตายอยากกับชีวิต พยายามใช้ชีวิตอย่างที่เราเคยทำ กวาดบ้าน ทำครัว รดน้ำต้นไม้ รวมทั้งทำงาน มันช่วยทำให้เราเนี่ยหลุดออกจากความเศร้าได้ ถ้าเราพยายามที่จะมีสติอยู่กับสิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบัน แม้ว่ามันจะไม่ค่อยมีเรื่องมีแรงอยากจะทำนะ เพราะว่าความเศร้าเนี่ยมัน มันมีพลังดึงดูดสูงมากที่ทำให้เราเนี่ยไม่อยากจะทำอะไร บางครั้งความเศร้าก็มีรสชาตินะ แล้วมันก็ทำให้คนที่เวลาเศร้าเพราะสูญเสียเนี่ยอยากจะจมดิ่งอยู่ในความเศร้า จะเป็นอย่างนี้นะความเศร้าเนี่ยมันจะเกาะกุมใจทำให้เราไม่อยากจะทำอะไร เพื่อมาชวนให้ไปไหนไม่ไป ความเศร้ามันสั่งเพื่อที่มันจะได้เกาะกลุ่มใจเราได้นานขึ้น เราต้องรู้ว่านี่คืออุบายของมัน นะและพยายามที่จะขยับตัวไปทำโน่นทำนี่ ให้ใจเราไปจดจ่ออยู่กับอาหารที่กำลังทำ จานที่กำลังล้างนะ แปรงที่กำลังขัดพื้น และการทำเงียบมันจะค่อยๆช่วยดึงจิตออกจากความเศร้าได้ แต่สิ่งที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งนะ ก็คือการไปทำอะไรที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะการไปช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น มีสามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ยเขารักกันมากนะอยู่ด้วยกันมา สามสิบสี่สิบ ปี แล้ววันหนึ่งสามีก็ป่วยหนัก แล้วอาการก็แย่ลงไปเรื่อยๆจนถึงระยะท้าย ภรรยาเนี่ยทำใจไม่ได้ แล้ววันหนึ่งก็พูดบอกความในใจกับสามีว่าเนี่ย ฉันจะอยู่ได้ยังไงถ้าไม่มีเธอ สามีบอกว่า ให้เธอเนี่ยนะนำความรักที่มีให้ฉันเนี่ยไปมอบให้กับคนอื่น ทีแรกเนี่ยภรรยาไม่เข้าใจ หมายความว่าให้ฉันไปมีคนใหม่ใช่ไหม เปล่า สามีต้องการบอกว่า ให้เธอออกไปช่วยเหลือคน ที่กำลังลำบากที่กำลังเดือดร้อน รักสามีอย่างไรก็รักคนเหล่านั้นอย่างนั้น ทำด้วยเมตตาด้วยกรุณา แล้วเธอก็ทำตามที่เขาแนะนำหลังจากที่เขาเสียชีวิตนะ แล้วเธอก็พบว่า เธอสามารถที่จะผ่านความเศร้าโศกเสียใจ เดิมที่คิดว่าฉันคงไม่เป็นผู้เป็นคนแล้วหากสูญเสียสามี บอกว่าสามารถจะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ เพราะว่าการที่ได้ไปช่วยเหลือผู้คนเช่นเด็กที่หิวโหยคนยากคนจนเนี่ย ในแง่หนึ่งคือมันทำให้จิตเนี่ยหลุดออกจากความเศร้าไม่ไปจมอยู่กับความสูญเสีย เพราะคนเราถ้าคิดถึงคนที่จากไปมันจะยิ่งดิ่งอยู่ในความเศร้า แต่พอใจเราไปจดจ่ออยู่กับคนโน้นคนนี้ มันก็ทำให้ลืมความเศร้าลืมความสูญเสียได้ แต่ที่จริงมันมากกว่านั้นนะ เพราะพอไปทำสิ่งเหล่านี้มันมีประโยชน์เนี่ย มันได้ปลุกเมตตากรุณาให้งอกงามขึ้นในใจ แล้วขณะเดียวกันมันเกิดความสุขด้วยเพราะว่าเมื่อเราไปช่วยผู้อื่นที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเขาไม่ได้สุขอย่างเดียว ใจเราก็สุขด้วย พอใจเราสุขเนี่ย ความสุขในใจรวมทั้งเมตตากรุณาที่งอกงามมันก็สามารถที่จะ ปัดเป่าความเศร้าออกไปจากใจได้ มีคุณป้าคนหนึ่งนะแกสูญเสียสามีเพราะโรคมาลาเรีย เพราะนั้นไม่พอนะไม่กี่เดือนต่อมาเธอสูญเสียลูกจากอุบัติเหตุ เธอเสียศูนย์เลยนะ แล้วรู้สึกอะไรบ้างเนี่ยฉันไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ รู้สึกหมดอาลัยตายอยากกับชีวิต ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม จนคิดถึงการฆ่าตัวตาย แต่ว่าเธอก็ไม่ได้ทำนะ วันหนึ่งเนี่ยเธอกลับจากการทำงานเธอก็เป็นแม่บ้านทำความสะอาดด้วยนะ ตอนนั้นเป็นกลางคืน และมันหนาวมาก บอกว่า ระหว่างที่เดินกลับบ้านเนี่ยมีแมวลูกแมวตัวเล็กๆผอมโซเนี่ย เดินตามเธอมาจนถึงหน้าบ้าน เธอสงสารแมวตัวนั้น เธอก็เลยอุ้มมันเข้ามาในบ้าน รินนมให้มันกิน มันก็เลียนมจนหมดจานมันก็มีความสุขมากเลยมันมาพันแข้งพันขาเธอ พอเธอเห็นเธอก็ยิ้ม แล้วเธอก็เอะใจเอ๊ะฉันยิ้มไม่ได้เนี่ยนานมาหลายเดือนแล้วนะ ทำไมฉันยิ้มได้อะ แล้วเธอก็ได้คิดว่าเอ๊ะถ้าการช่วยแมวตัวนี้มันทำให้ฉันยิ้มได้การไปช่วยคนอื่นให้มีความสุข ก็แน่ทำให้ฉันมีความสุขด้วยเหมือนกัน และวันรุ่งขึ้นนะเธอทำอาหารเธอทำขนมปังอันนี้มันเกิดในเมืองนอกนะเธอทำอาหารเธอทำขนมปัง ไปเยี่ยมเพื่อนบ้านที่ป่วยหนัก เขาเห็นเธอมาเยี่ยมเขาก็ดีใจ เธอก็พลอยมีความสุขที่เห็นรอยยิ้มของเขา และเธอก็รู้เลยนะว่า ความสุขมันเกิดขึ้นได้เนี่ยจากการที่เราไปช่วยให้คนอื่นมีความสุข และนับแต่นั้นมานะทุกวันเธอออกไปช่วยเหลือคนเท่าที่เธอจะมีกำลัง แล้วในสุดเธอก็กลับมายิ้มได้ เธอนอนไม่หลับมานาน และในสุดเธอก็กลับมานอนหลับได้ สามารถใช้ชีวิตตามปกติ เธอยังรักสามีและยังรักลูกที่สูญไปนะแต่ว่าเธอเนี่ยกลับมามีความสดชื่นแจ่มใส เพราะอะไรเพราะการที่เธอได้ไปช่วยคนที่เขาเดือดร้อนให้เขามีความสุข ก็อย่างที่อาตมาบอกนะส่วนหนึ่งมันทำให้เมตตากรุณาในใจเรางอกงามซึ่งเป็นกุศลธรรมตัวหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งมันเกิดจากความสุขที่เราได้รับจากการที่ไปช่วยเขา กรุณาที่งอกงามความสุขที่พรั่งพรูสู่ใจเราเนี่ยมันก็เหมือนกับน้ำดีที่ช่วยขับไล่ความเศร้าซึ่งเปรียบเหมือนน้ำเสียไปจากใจได้ มันเป็นยาขนานเอกนะในการที่จะช่วยเยียวยาใจให้หายเศร้าโศก และสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกันนะที่ช่วยคลายความเศร้าโศกได้เนี่ย ก็คือการสานต่อความดีที่คนรักของเราซึ่งสูญเสียไปเขาเคยทำคนที่จากไปเนี่ยลองดูว่าเขาเขาได้ทำอะไรที่เป็นสิ่งดีๆบ้างที่เราสามารถจะสานต่อได้ หรือว่าเขารักอะไร ที่เราจะสาน ที่เราจะอาศัยสิ่งที่เขารักเนี่ยนำไปสู่การสร้างสรรค์สิ่งดีๆมีผู้หญิงคนหนึ่งนะเธอเศร้าโศกเสียใจมากที่ลูกสาวตาย จนกระทั่งวันหนึ่งเธอได้คิดว่าลูกสาวเนี่ยเป็นคนที่รักป่า ลูกสาวมีความใฝ่ฝันอยากจะปลูกป่า เธอก็เลยได้ความคิดว่าเธออยากจะปลูกป่าให้กับลูกสาว ก็อาศัยพื้นที่ซึ่งอยู่รอบบ้านของเธอเนี่ยเป็นต่างจังหวัดนะ อันนี้เป็นเมืองจีน มันเป็นเขาหัวโล้น ทุกวันนะเธอก็ขึ้นเขาไปปลูกต้นไม้ แน่นอนนะมันก็ต้องเพาะกล้าก่อน เพาะกล้าเสร็จก็เอาต้นไม้ไปปลูกทีละต้นทีละต้นบนเขา เธอทำทุกวันนะ แล้วทำเนี่ยเป็นสิบปี เพราะว่าเพียงแค่ทำไม่กี่เดือนเนี่ย เธอก็คลายจากความเศร้าโศกได้ เธอดีใจที่ได้ได้ทำสิ่งดีๆที่ลูกสาวเคยใฝ่ฝันจะเรียกว่าเป็นการสานต่อความใฝ่ฝันของลูกสาวก็ได้ เห็นต้นไม้ที่เจริญงอกงาม เขียวสะพรั่งเนี่ยลูกสาวก็คงจะปลาบปลื้มดีใจที่แม่ได้สานต่อความใฝ่ฝันของลูกสาวไว้ เมื่อตอนหลังนะมีคนในหมู่บ้านมาช่วยกันทำ จนกระทั่งภูเขารอบหมู่บ้านเธอนี่มันกลายเป็นป่าไปเลย นี่เรียกว่าอาศัยความตายของลูกสาวเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นของการทำความดี เมื่อสองปีก่อนเนี่ยที่อเมริกามันมีครอบครัวหนึ่งนะ ลูกสาวอายุประมาณสักสิบห้าเนี่ยเกิดเสียชีวิต แม่นี่เสียใจมากนะ แล้ววันหนึ่งก็มาได้คิดนะว่า ลูกสาวเนี่ยเป็นคนชอบเย็บผ้า ตั้งแต่เล็กเลยนะแต่อายุหกเจ็ดขวบเนี่ยจนกระทั่งแม่เนี่ยซื้อจักรเย็บผ้าให้ แล้วลูกสาวเนี่ยก็ใช้จักรเย็บผ้านั้นเย็บผ้า ทำตุ๊กตาบ้างทำเครื่องแต่งกายตุ๊กตาบ้างแล้วก็ทำ ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านเอา พอลูกสาวตายเนี่ย แม่ก็นึกถึงจักรเย็บผ้า ที่ลูกสาวรัก แล้วช่วงนั้นมันมีโควิดพอดีนะระบาด แม่ก็เลยใช้จักรเย็บผ้าเนี่ย เย็บหน้ากากอนามัย ร่วมกับ โดยมีลูกชายเนี่ย มาช่วยทำ หน้ากากอนามัยนี่ก็เอาไปขายเพื่อหาทุนเนี่ยไปช่วยสนับสนุนโรงพยาบาลที่กำลังรับผู้ป่วยโควิด ตอนหลังขายดีทำเป็นล่ำเป็นสันเลย ตอนนั้นเนี่ยหน้ากากอนามัยมันยังยังหายากปรากฏว่าครอบครัวนี้ก็ช่วย แม่ซึ่งเคยเศร้าโศกจากการสูญเสียลูกสาวเนี่ย เขารู้สึก มีชีวิตชีวาขึ้นมา เขาก็ได้ใช้จักรของลูกสาวเนี่ยสร้างสรรค์สิ่งดีงาม มันเป็นการเปลี่ยนความเศร้าโศกให้กลายเป็นสิ่งสร้างสรรค์ มันคือการนำความตายของคนที่รักเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นของการทำความดี เวลาเราทำความดีอะไรแล้วเชื่อมโยงกับผู้ที่จากไป โดยที่เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคือสิ่งที่ผู้ตายเขาใฝ่ฝันเขาปรารถนา หรือเขามีความรู้สึกเชื่อมโยงกับสิ่งนั้นเนี่ย มันจะช่วยทำให้เกิดความปิติ นะเกิดความภาคภูมิใจ และคลายจากความเศร้าโศกได้ง่าย อันนี้จะว่าไปเนี่ยมันคือการทำความตายของคนที่เรารักให้มีคุณค่า อาตมาคิดว่า ถ้าเราคิดให้มากขึ้นนะว่าจะทำให้ความตายของคนที่เรารักเนี่ยมีคุณค่ามีความหมายได้อย่างไรเนี่ย ว่ามันจะมีอานิสงส์มีพลังมากเลย ส่วนใหญ่คนจมอยู่ความเศร้าโศกจะลืมจนลืมเรื่องนี้ไป และพอจมอยู่ความเศร้าโศกนะมันก็ทำให้ความตายของคนที่เรารักเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ลบ กลายเป็นเรื่องที่ย่ำแย่มากขึ้น เพราะมันไม่เพียงแค่คนหนึ่งตาย แต่คนที่เหลือชีวิตก็ตกต่ำย่ำแย่ จะดีกว่าไหมถ้าเราทำให้ความตายของที่เรารักเนี่ยมันมีคุณค่ามีความหมาย ด้วยการใช้ความตายเขาเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการทำสิ่งดีๆหรือผู้อย่างคือเปลี่ยนความเศร้าโศกให้กลายเป็นพลังสร้างสรรค์ มันมีวิธีการมากมายนะที่ทำให้ความตายของคนที่เรารักเนี่ยมันมีคุณค่า แต่การปล่อยใจจมอยู่ความเศร้าโศกเนี่ย มันจะไม่ช่วยทำให้ความตายของคนที่เรารักมีคุณค่าขึ้นมาเลย แทนที่จะมีความหมายในทางบวกกลับมีความหมายในทางลบยิ่งขึ้น ถ้าเรารักเขา ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นพ่อแม่ เป็นคนรักเป็นคู่ครองหรือลูกเนี่ย ต้องช่วยกันทำให้ความตายเขาเนี่ยมันมีความหมาย มีความหมายคือมีคุณค่าก่อให้เกิดสิ่งสร้างสรรค์ อาตมารู้จักผู้หญิงคนหนึ่งนะ เธอเล่าว่าเนี่ย เมื่อสิบยี่สิบปีก่อนเนี่ยลูกชายอายุสิบห้ามาขอแม่ จะไปเรียนต่อเมืองนอก เมืองนอกนี่คืออินเดีย เธอก็เห็นว่าลูกชายเนี่ยเป็นคนที่รับผิดชอบตัวเอง แล้วไปอินเดียมันก็ดีนะเป็นดินแดนแห่งพุทธภูมิ เธอก็อนุญาตให้ลูกไป ลูกไปอินเดียได้ไม่กี่เดือนปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุจมน้ำตาย โอ้แม่นี่เศร้ามากเลย ไม่ได้เศร้าอย่างเดียวแม่รู้สึกผิดด้วย โจมตีตัวเองว่าเราไม่น่าให้ลูกไป เธอรู้สึกว่าเธอมีส่วนทำให้ลูกตายเธอโทษตัวเองวันแล้ววันเล่า โอ้มันหนักนะทั้งเสียใจและรู้สึกผิดเนี่ยจนไม่รู้ว่าจะอยู่จะใช้ชีวิตไปวันๆได้ยังไง จนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนชวนไปปฏิบัติธรรม เธอไม่เคยสนใจนะปฏิบัติธรรมเนี่ย แต่เธอแย่แล้วเธอก็เลยไป ช่วงที่ไปปฏิบัติธรรมก็ได้ฟังคำสอนของครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่า คนเรามีกรรมเป็นของตัว บางคนอายุยืนบางคนอายุสั้นนี่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเพราะกรรมของเขา แต่ว่าการฟังธรรมมันทำให้เธอได้ตระหนักว่าความตายเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีใครหนีพ้น อันนี้ก็ช่วยทำให้เธอเนี่ยยอมรับความตายของลูกชายได้มากขึ้น แต่ว่ามันมากกว่านั้นนะเพราะว่าเธอได้ไปเจริญสติด้วย การเจริญสติมันทำให้เธอได้ได้เห็นอารมณ์ที่มันผุดขึ้นมาในใจ แล้วก็เรียนรู้วิธีที่จัดการกับอารมณ์เธอเห็นความเศร้าเกิดขึ้น แต่ก่อนนี้ก็จมเข้าไปในความเศร้าแต่ว่าพอเจริญสติมันก็เห็น แล้วก็ไม่ถลำเข้าไปในความเศร้า มีความรู้สึกผิดเกิดขึ้นโทษตัวเองว่าเนี่ยทำให้ลูกตาย แต่ว่าแทนที่เธอจะกดข่มความรู้สึกผิดเธอก็ดูมัน แล้วก็เห็นมันดับไป ทำนี้บ่อยๆเนี่ยความเศร้าก็ค่อยๆเลือนหายไป ความรู้สึกผิดก็ค่อยๆจางคลายไป แล้วเธอก็พบความสงบ เธอบอกว่ามันเป็นความสงบที่ไม่เคยพบมาก่อนนะ แล้วตัวเธอเกิดปิติมากนะกับผลของการปฏิบัติ และเธอรู้ว่าเนี่ยที่เธอมาพบกับความสงบได้เนี่ย เพราะการตายของลูกชาย เธอถึงอุทานว่าเนี่ย ความตายของลูกเป็นสิ่งที่คุ้มค่า เพราะทำให้แม่ได้มาพบธรรมะ ขอบคุณความตายของลูกที่ทำให้แม่ได้พบกับความสงบ สำหรับคนที่เป็นแม่นะ ความตายของลูกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดแล้วล่ะ แต่ว่าเธอก็ยังมองเห็นว่า ความตายของลูกเนี่ยมันนำสิ่งดีๆมาให้กับแม่ จนกระทั่งเธอถึงก็บอกว่าเนี่ยความตายของลูกเป็นสิ่งที่คุ้มค่า เพราะทำให้แม่ได้มาพบชีวิตใหม่ อาตมาว่าน่าสนใจนะทำไงเราจะทำให้ความตายของคนที่เรารักเนี่ยคุ้มค่า ถ้าเราปล่อยตัวให้จมอยู่ความเศร้าโศกหมดอาลัยตายอยากกับชีวิตเนี่ย มันคือการทำให้ความตายของลูกนี่คุ้มค่าไหม หรือว่าทำให้ย่ำแย่กว่าเดิม อาตมาว่านี่เป็นภาระของคนที่ยังอยู่นะ ทำให้ความตายของคนที่เรารักเนี่ยมันคุ้มค่า ทำให้ความตายของเขาเนี่ยมันมีความหมาย นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ นอกเหนือจากการทำบุญอุทิศไปให้เขา อันนั้นก็ดี ต้องช่วยกันทำให้ความตายของเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่คุ้มค่า ทำให้ความตายเขาเป็นสิ่งที่มีความหมายมากขึ้น ที่มีความหมายเพราะมันนำไปสู่สิ่งดีๆ นำไปสู่การช่วยเหลือผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยากให้กลับมาลืมตาอ้าปากได้ หรือกลับมามีความสุขแย้มยิ้มได้ อาตมาเชื่อนี่คือหน้าที่อย่างหนึ่งของผู้ที่ยังอยู่ ทำให้ความตายของเขาเนี่ยมีคุณค่า และที่จริงพอเราทำอย่างนี้เสร็จนะ ตัวเราผู้ทำเนี่ยก็จะรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยมีค่ามากขึ้น เราสามารถจะออกจากความทุกข์ได้ง่ายขึ้น และสิ่งหนึ่งเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นกับความสูญเสียเนี่ย นอกจากความเศร้าโศกแล้วเนี่ยนะ สิ่งหนึ่งที่มันทำร้ายจิตใจผู้คนมากเนี่ย ก็คือความรู้สึกผิด เวลาคนที่เรารักเนี่ยสูญเสียไปเนี่ย คนที่ยังอยู่และเป็นคนใกล้ชิดเนี่ย จะไม่ได้แค่เศร้าโศกเนี่ย แต่ว่ารู้สึกผิดด้วย ธรรมชาติของเราเป็นอย่างนั้นนะ เมื่อมีสิ่งร้ายๆเกิดขึ้นกับคนที่เรารักเนี่ย เราอดไม่ได้ที่จะโทษตัวเอง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ทั้งที่บางทีเขาป่วย แล้วก็ตายที่โรงพยาบาล แต่แม่หรือพ่อก็อดไม่ได้ หรือลูกอดไม่ได้ที่จะโทษตัวเองว่าเนี่ย ไม่น่าพาเขาไปโรงพยาบาลนี้เลย หรือไม่ฉะนั้นก็โทษตัวเองว่าเนี่ย ฉันน่าจะพาเขาไปหาหมอเร็วกว่านี้ ทั้งที่มันเป็นเรื่องสุดวิสัย คือคนเราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะหาทางโทษตัวเอง กับความสูญเสียที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ บางคนก็โทษตัวเองว่าเนี่ย ทั้งที่ดูแลเขามาตลอดนะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นเดือนเป็นปีเนี่ย แต่ตอนที่เขาตายเนี่ย เราไม่ได้อยู่กับเขา อาจจะไปธนาคาร อาจจะไปอำเภอ เท่านี้ก็มากพอที่จะโจมตีตัวเอง รู้สึกผิดว่าเนี่ย ฉันแย่ที่ไม่ได้อยู่ดูใจเขาตอนที่เขาตาย หรือบางทีก็โทษตัวเองว่าตอนเผาศพไม่ได้ไปร่วมพิธีเผา ก็โทษตัวเอง รู้สึกแย่ อันเนี้ยมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะ ที่เรามักจะโทษตัวเอง เวลามีความสูญเสียเกิดขึ้นกับคนที่เรารัก อันนี้เราต้องรู้ทันแนวโน้มตรงนี้ด้วย เรามีแนวโน้มที่จะมองสิ่งที่มันเป็นลบจากการกระทำของตัว คนเรานะไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหนนะกับคนที่เรารักเนี่ย เราไม่เคยทำได้ดีถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราทำดีแค่ไหนเนี่ยอย่างมากก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะมนุษย์เราเนี่ยนะมันไม่สมบูรณ์แบบ เวลาคนที่เรารักตายจากไปเนี่ยหลายคนมักจะหวนกลับมามองว่าเนี่ยฉันไม่น่าทำอย่างนี้เลย หรือฉันน่าทำอย่างนั้น ซึ่งอาจจะเป็นการอุปโลกอุปทานเอาเองหรืออาจจะเป็นความจริงก็ได้นะ แต่มนุษย์เราเนี่ยมันไม่มีไม่มีความถูกต้องสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว เราไม่มีทางที่จะดูแลคนที่เรารักได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างมากก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอมีความสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ยคนมักจะมองไอ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ผิดพลาดหรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้ทำ ไอ้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยได้มองเท่าไหร่ ว่าทำไมเราไม่ทำอย่างนั้นทำไมเราทำอย่างนี้แทน เพราะมันมีแนวโน้มนะที่จะมองลบมากกว่ามองบวก ไอ้ตรงเนี้ยคือสิ่งที่มันจะซ้ำเติมเรา นอกเหนือจากความเศร้าโศก